กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับพบเจอกัน เสาร์ของวันที่15นะครับมื้อนี้เป็นวัน พฤหัสบดีนะครับ ที่15เสาร์นี้นะครับ มาพบเจอกันสายจักหน่อยตามปกติ อาจจะพบเจอกันตั้งแต่ตี 4ก็กว่าตี 5นะครับตอนนี้เวลานะครับ 7:27 นาที นะครับมาพบมาเจอกัน เช้านี้ ถือว่าสายจักหน่อยนะครับนี่เป็นบรรยากาศที่ มีแดดนะครับมื้อนี้อากาศบ่หนาวปานใดนะครับ อากาศบ่หนาวเย็นปานใด นะครับอุณหภูมิเริ่มเพิ่มขึ้นจักหน่อยนะครับมื้อนี้2-3 วันที่ผ่านมาถือว่าอากาศหนาวเย็นแล้วก็มีลมกระโชกแรงนะครับ เช้านี้ถือว่าอากาศเย็นสบายนะครับพอดีพอดีเลยนะครับ เอา ภาพบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยนะครับบรรยากาศโดยรอบทั่วไปนะครับ เริ่มมีแสงแดดส่องแต่เช้านะครับ แม่บ้านเพิ่นก็รดน้ำต้นไม้เพิ่น นะครับตอนนี้ ครับ ดอกดาวเรืองสวยๆต้นงาช้างนะครับเนี่ยอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับแม่บ้านเพิ่นรด นี่ก็เป็นกล้วยไม้ เอาคือว่าบ่หนาวคือใส่ ชุดอันนี้อยู่ ฮะหนาวอยู่บ่ เอาคือใส่เสียไล่ว่ามัน เหมือนกับเห็นเสียคือเลยนี่ ฮะโอ้กวนเนี่ย ไหนว่าไม่หนาววะ แม่บ้านเพิ่นรด น้ำต้นไม้นะครับนี่ก็เป็นผักหวาน ต้นผักหวานป่านะครับแอดวิไลเอามาปลูกนะครับ ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับยังไม่ทันได้ออกหยอดนะครับเนี่ย เป็นต้นผักหวานป่านะครับ ก็แมน ปลูกแซม นี่ก็น้อยหนาออกลูกหนาแรงนะครับออกอยู่10 กว่าลูกนะครับ น้อยหนาอีสานเอินบักเขียบนะครับบักเขียบ ออกลูกอยู่10 กว่าลูกต้นนี้นะครับ เอาภาพบรรยากาศให้เบิ่งกันนะครับ ตัวเลขที่แอดวิไลจะนำเสนอ นะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นตัวเลขหน้าทางจาก นะครับ ครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเสาร์นี้นะครับ เมื่อกี้นี่เซียนไส้โทรมานะครับ FC เซียนไส้โทรมานะครับ ส่งสุด3ตัวบนมาให้เดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งต่อไปแต่คลิปนี้จะเป็นแนวทางของ ปู่โคราชนะครับ เลขตารางเงินล้านนั่นเอง ที่แอดวิไลเคยนำเสนอให้ FC ได้ติดตามกันนะครับ จะเป็นแนวทางของปู่โคราชนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ แอดวิไลจะพาเขียนใส่เวลาบ่โดนแป๊บเดียว นะครับปู่โคราชนะครับ17 ม.ค. 69สูตร ตารางเงินล้านของปูนี่จะเป็นสูตร มัดรวมบนล่างนะครับ ตารางเงินล้าน สูตรมัดรวมบนล่าง เริ่มกันเลยนะครับ ครับคานบนนะครับได้มาที่9 9แล้วก็0 901นะครับ คานล่างได้4 5 6 4 5 6นี่คือสูตรตารางเงินล้าน วิ่ง มาที่6กับ9ครับ6กับ9เป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ บล จับคู่ครับ94 95 96 04 05 06 14 15 16นะครับ 14 15 16 เรียบร้อยนะครับ นี่คือแนวทางของปู่โคราชนะครับ ตารางเงินล้านขั้นบนนะครับ 901 ข้างล่าง 456 วิ่ง 6 กับ 9 นะครับ จับคู่ครับมี 94 95 96 04 05 06 14 15 16แคปหน้าจอกันเลยนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ตัวที่ปู่เน้นย้ำ ตัวที่ปู่วงกลมนะครับคือ 94 ครับ 95 แล้วก็ตัวรองนะครับ ตัวรองจะเป็น 14 นะครับ มื้อนี้ลงให้วันที่นะครับ มื้อนี้ลงให้วันที่ 15 ครับ มื้อนี้ อีก 2 วัน มื้อนี้ มื้ออื่น 16 วันครูนะครับ 17 นะครับ รัฐบาลก็จะประกาศผลแล้วนะครับ มื้อนี้ลงตัวเลขแนวทางสรุปปู่โคราชนะครับ เรียบร้อย คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันนะครับ ฝากแชร์ออกไปนะครับ ฝากแชร์ออกไปให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำนะครับ อย่าลืมแชร์นะครับ ให้ FC ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกัน อยู่ดีมีแฮงครับ ร่างกายสุขภาพแข็งแรง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ